พ่อหยอดน้ำมันหล่อลื่นให้แน่นะ ประตูหั้น ประตู ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หน้าคือขาวแท้ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า วันนี้ยายก็ตื่นแต่เช้า แต่ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงครึ่งแล้วนะคะ ไปเอาเกาลัดมาขาย ไม่ได้มาขายหรอก มาส่งตามออเดอร์เนาะ วันนี้ก็มีทั้งหมด 50 กิโลเนาะ 50 กิโลเพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยกับทุกคนเนาะ ตามภาษา KPP นะ พูดปะพูดคุยกันเนาะ พี่น้องจำหลานของพ่อใหญ่ได้บ่ หลานของพ่อใหญ่หั้นนะ คนที่ซื้อ คนที่เพิ่นซ่อมรถโบราณอะนะ รถคลาสสิกอะนะทุกคน เพิ่นบอกกับพ่อใหญ่ว่าเพิ่นน่ะต้องการคนดูแลนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเศรษฐกิจของฝรั่งเศสอะมันบ่ค่อยดี แต่ก่อนเพิ่นมีแฟนเป็นฝรั่งนะคะทุกคน เพิ่นน่ะมีแฟนเป็นฝรั่ง แต่ว่าไปกันไม่รอดนะคะ ด้วยผู้หญิงคนเฮามันก็น้อยคนเนาะที่สิลำบากอะนะทุกคน แม่นอยู่ว่าเฮาน่ะสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ แต่วันหนึ่งอะถ้าเรามีผู้ชายเข้ามาปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็ต้องการคนที่แบบว่าทำมาหากินด้วยกันแบบนี้นะทุกคน ต้องการคนที่ทำมาหากินด้วยกัน แต่ตอนนั้นน่ะหลานของพ่อใหญ่นี่ก็ทำนองแบบ งานก็ไปได้บ่ดีนะคะ งานไปได้บ่ดี ทำนองแบบ เหมือนแบบว่ามีคนมาซ่อมรถ ซ่อมรถก็บ่แม่นว่าสิซ่อมมื้อเดียวแล้วเนาะ รถคลาสสิกเนาะ บางคนก็มาพ่นมานั่นมานี่ มันก็ใช้ระยะเวลาเกือบเป็นเดือนเพื่อที่สิแล้วคันคันหนึ่งเนาะ แบบเป็นเดือนๆ เพื่อจะเสร็จคันคันหนึ่งเนาะ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าคบหาดูใจกับผู้สาวนะคะ เป็นปีแรกเนาะ ก็เป็นด้านเป็นช่วงที่แบบว่า เจ้าของหาเงินบ่ทันเนาะ ก็เป็นการที่แบบว่าไปยืมเงินเขาในปีแรก คือเหมือนแบบว่าบางคนถ้าสมมติว่าเฮามีอยู่แล้วนะ เฮาให้ยืมมันก็ไม่เท่าไหร่ บางครั้งเขาก็อาจจะไม่มีเนาะ ผู้หญิงอะนะทุกคน นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็คบกันเข้าปีที่ 2 แล้วมาก็มีปัญหาเรื่องเงินก็หลายขึ้น เพราะว่าร้านของพ่อใหญ่นี่ต้องเช่าค่าโกดัง ค่าสโตร์นะคะ เช่าค่าสโตร์ ค่าน้ำค่าไฟค่านั่นค่านี่ก็หลายยูโรอยู่เหมือนกัน มันก็เป็นการที่แบบว่า เว้าง่ายๆ คือเพิ่นก็อาจจะกู้ยืมเงินมาจากทางอื่นแล้ว แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดงานอันนี้นะ ซ่อมรถเนี่ย อยู่แคนาดานะคะ แล้วเพิ่นก็เลยย้ายมาอยู่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อที่สิต่อยอดธุรกิจ แต่มันไปบ่ได้ สะดุดแบบนี้นะ จ้ะ เว้ย หก กาแฟหกทุกคน นี่นะ แล้วมันล่มอะ ชีวิตของเฮาเวลามันล่มก็ล่ม เป็นช่วงที่แบบว่าแม่ก็เสียชีวิตนะคะ แม่เสียชีวิตก็เลยขายคอนโดนะคะ ขายคอนโดของคุณแม่เนาะ เพราะว่าตระกูลของพ่อใหญ่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีบงมีบ้านเนี่ย แต่ว่ามีคอนโดนะ คอนโดนี้ก็เป็นคอนโดของแม่นะ พ่อกับแม่ก็คือเหมือนแบบว่าเลิกทางกันแล้ว แล้วขายคอนโดก็มาทำรถคลาสสิกนั่นแหละ แต่มันไปบ่ได้ เพิ่นก็เลยยืมเงินแฟนนะคะ ยืมเงินแฟน แล้วบัดนี้ผู้หญิงก็รู้สึกว่าแบบมันบ่โอเคเนาะ ด้วยความที่แบบว่าเขาก็คิดว่า เออ ฉัน ผู้หญิงอะทุกคน ถ้าสมมุติผู้ชายมายืมเงินเนี่ย จั่งใดเฮาก็บ่เอาแน่นอน แม่นบ่ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเลิกกัน แล้วมื้อนั้นเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยไปกินข้าวนำ พ่อใหญ่เพิ่นมาจากซ่อมเรือ มาจากทางตอนใต้ของฝรั่งเศส เพิ่นก็เลยไปกินข้าวนำ เพิ่นก็เลยบอกว่า ไม่แน่นะ อนาคตอะ ฉันอาจจะไปประเทศไทย พ่อใหญ่เลยถามว่าไปทำไม หลานของพ่อใหญ่นี่เพิ่นบ่เคยไปประเทศไทยนะคะ เพิ่นเลยบอกว่า เออ ฉันก็อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือฉันอาจจะไปหาผู้หญิงไทยมาดูแล มาคุยกัน มาเป็นผู้สาวอย่างแบบนี้ แล้วลาวก็เลยถามว่า เธอยังได้ติดต่อกับขวัญอยู่บ่ พ่อใหญ่เพิ่นเอิ้นอ้ายว่าขวัญเนาะ เพิ่นยังได้ติดต่อกับขวัญอยู่บ่ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้บอกคนทางบ้าน บ่ได้บอกไผนะว่าเพิ่นห่างกับอ้าย อ้ายเคยถามเพิ่นว่า เพิ่นน่ะบอกกับลูกเพิ่นว่าจั่งใดที่บ่เห็นอ้ายเมือจักเทื่อแบบนี้นะคะ เพิ่นบอกว่า ฉันก็บอกว่าเธอทำธุรกิจของเธอ อิหยังแบบนี้ ฉันไม่ได้บอกนะว่าเรานะมีปัญหากัน อิหยังแบบนี้นะ เพราะว่าอ้ายก็ถามว่าน้องเพิ่นเด น้องเพิ่นเด ถามจั่งใดแบบนี้นะ เวลาบ่เห็นอ้าย หลานเพิ่นเด อิหยังแบบนี้นะ ฉันก็บอกแค่ว่า เออ เธอไปอยู่ประเทศไทย ไปทำธุรกิจ ก็ส่ำนั้น ลาวว่าจั่งนี้นะคะทุกคน ฉันไม่ได้บอกว่าเรามีปัญหาระหองระแหงอิหยังกันแบบนี้นะ เออ อ้ายก็เลยคิดว่า เออ เราก็ยังแบบว่า เหมือนแบบว่าเราก็ยังแบบ ยังให้เกียรติอ้ายหรือหยังแบบนี้นะ เพราะว่าเป็นบางคนก็คงสิเว้าไปแล้วว่า เออ เลิกกันแล้วหรือหยังแบบนี้นะทุกคนจ้ะ นั่นแหละ อ้ายก็เลยมาเว้ากับพี่น้องอะนะ ว่าหลานเพิ่นน่ะ อยากมาประเทศไทย เพื่อสิไปหาสาวไทยมาดูแล อ้ายบอกว่าสาวไทยก็จริงนะ ใช่ สาวไทยทุกวันนี้นะทุกคน คืออ้ายเคยย้อนไปกับทุกคนเนาะ สมัยก่อน 30-40 ปีนี่ เฮาเอาผัวฝรั่งนี่ เฮาต้องการที่จะสบายแม่นบ่ทุกคนจ๋า เฮาต้องการที่สิสบายเนาะ เฮาต้องการให้ฝรั่งเขาเลี้ยงเฮาแม่นบ่ อันนี้เรื่องจริงบ่พี่น้อง เฮาต้องการให้ฝรั่งเลี้ยงเรา แต่ว่าวันหนึ่งอะ คู่มื้อนี่ผู้หญิงไทยเขาก็บ่ได้แบบว่า ในความรู้สึกของอ้ายนะ แต่ชีวิตจริงอ้ายก็บ่รู้ อ้ายเอาเจ้าของนี่เป็นบรรทัดฐานมาเว้าซะ ก็คือโตอ้ายเองคู่มื้อนี่ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเฮามีแฟนฝรั่ง เฮามีแฟนฝรั่งก็จริงนะคะ เฮามีแฟนฝรั่งก็จริง แต่ว่าเฮาก็คือ ถ้าสมมุติว่าเขาแต่งงานกับเราอย่างเงี้ย เขาเอาเราน่ะไปทำงานด้วยนะทุกคน ก็คือเขาเอาเฮาไปเป็นครอบครัว ไปทำกงทำงาน ถึงสมมุติว่าเฮาอยู่บ้าน คืออ้ายเนี่ย เอา อ้ายก็ยังไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แบบว่าสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หั้นนะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่า อีกอย่างหนึ่งว่าง่ายค่ะ ว่าง่ายๆซะ เศรษฐกิจยุโรปมันก็บ่ได้ดีคือแต่ก่อน เงินมันฟูเนาะ แต่ก่อนน่ะ การเลี้ยงผู้หญิงนี่ ซื้อบ้านให้ผู้หญิงนี่ 5 ล้าน 10 ล้านนี่คือปกติมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งฝรั่งเขาก็มีครอบครัวแต่ก่อน แต่ว่าเอาผู้หญิงไทยมาอย่างเงี้ย คือเขาเอามาแค่บำเรอ อันนี้เว้าเรื่องจริงเลยเนาะ ไผสิเว้าคิดต่างจั่งใดก็อย่า ไผสิว่าว่าอ้ายนะคิดบ่คือหมู่อีกละ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เฮาบ่เว้ากันเนาะ ความคิดต่างของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บำเรอจั่งใดก็คือฝรั่งอะ เวลาเขาทำงานหนักๆ หนักๆ เขาก็มาซัมเมอร์อยู่ประเทศไทยใช่ไหมทุกคน พอเขามาซัมเมอร์ปุ๊บ เขาก็ต้องการคนดูแล คนซัพพอร์ต คนเทคแคร์หั้นนะ บ่แม่นซัพพอร์ตดอก คนเทคแคร์ของเขา เขาก็หาผู้หญิงไทยที่เขาเลี้ยงอะมาเทคแคร์นะคะ เพราะว่าการที่เราเอาผู้หญิงบริการมาดูแลอย่างเงี้ย การรู้ใจมันก็ไม่เท่ากับว่าผู้หญิงที่เขาเคยดูแลเทคแคร์เฮาแบบนี้นะ ผู้ชายก็เลยแบบว่า เออ ฉันซื้อบ้านให้ล้านหนึ่ง 2 ล้านก็ไม่เป็นไร ฉันไปหา แต่ก่อนฝรั่งมาประเทศไทยเนี่ย ว้าย เดือนหนึ่งสองเทื่อพุ้นเด้อ เออ เดือนหนึ่งค่ะ สองครั้งโน่นๆ เดือนหนึ่งสองครั้งนะคะ โอ้ย ว่าผิด ปีหนึ่งสองครั้งด้วยซ้ำไป ไปหาประเทศไทย ทุกวันนี้ ว่าง่ายซะ การที่แบบว่าฝรั่งอะ เจอผู้หญิงในแอปหรืออย่างแบบนี้น่ะ ซื้อตั๋วให้ผู้หญิงไปหาน่ะมันง่ายกว่า ทำวีซงวีซ่าอย่างแบบนี้ง่ายกว่า ยิ่งแบบว่าประเทศใดที่แบบว่าไม่ได้แบบว่ามีวีซ่านี่ให้ง่ายทุกคนจ๋า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะ แต่ก่อนผู้หญิงนี่ได้ผัวฝรั่งนี่หวังเพื่อที่จะสบาย ทุกวันนี้ได้ก็คือได้เพราะได้แล้วก็อยู่กันเพราะว่าความรักนะคะ อยู่นำกันไปเพราะว่าหยัง เพราะว่าความรัก มันไม่มีแบบว่า เออ เธอเลี้ยงฉันนะ ฉันเลี้ยงเธอ แต่วาสนาของคนเฮามันก็บ่คือกัน ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าก็จะมีแบบว่าบางคนบ้างที่ ยังมีฝรั่งเลี้ยงแบบนี้นะ มันก็เป็นวาสนาของเขาเนาะ วาสนาเขาดีนะทุกคนจ้ะ แต่โดยส่วนมากก็ที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง ก็หลายคนก็บางคนทำงานก็ยังแบบว่า มาทำยูทูบอยู่อะนะ ก็หลายสิ่งหลายอย่าง สรุปก็คือเฮามีแฟนฝรั่งไม่มีแฟนฝรั่งก็เหมือนกัน คู่มื้อนี้มันเท่าเทียมกันนะคะ สมัยก่อนมันใช่อยู่ว่าฝรั่งเลี้ยงอย่างแบบนี้นะ ทุกวันนี้ก็คือเฮาเลี้ยงเจ้าของ ไม่ว่าเราจะได้ชาติอะไรก็เหมือนกันแหละ นอกจากว่าวาสนาอีชิเฮามันสิดีอีหลี เฮาสิได้มีฝรั่งเลี้ยง ทุกคนจ้ะ นี่เป็นเวลา รถอายก็บ่ได้ล้างนะทุกคน เปื้อนขนาดเลย เอาล้างก่อน อายก็จะให้ทุกคนดูเส้นทางที่อายไปเนาะ 40 กิโลนะคะทุกคน ไปกลับก็เกือบ 80 กิโลนะคะ ก็ขับรถชิวๆไปนะคะ พึ่งพาเจ้าของไป ในวันนี้เรามีโอกาสที่ได้ทำและมีแรงที่ได้ทำ วันหนึ่งเราอาจจะหมดแรงแล้วก็ได้ ตอนนี้ก็คือมีปัญญาเฮ็ด เฮาเฮ็ดไปนะคะ อย่าไปโทษชะตาฟ้าดิน เว้าแบบว่า ไม่อยากให้พูดเรื่องเดิมๆ อย่างแบบนี้ก็ทุกคนข้ามได้นะคะ ทุกคนจ๋า ข้ามได้เนาะ เลือกเบิ่งได้นะคะ อายก็ยังเป็นอายแหละทุกคนจ๋า เพียงแค่ว่าบางครั้งอะ มันมีแบบอะไรที่มากระทบกระทั่งจิตใจของเรา เราก็อ่อนโยนไปบ้าง บอบบางไปบ้าง ก็แค่นั้นเอง โอเค วันนี้ก็พูดปะ พูดคุยกับทุกคนตามสไตล์ KPP เนาะ น้ำหนักก็ตอนวันนี้ 61.6 นะคะทุกคน 61.6 ก็เมื่อคืนนี้ก็หลุดนิดหน่อย กินนิดหน่อย ก็ยังดีกว่าเดิม ดีกว่าแต่ก่อนเยอะนะคะทุกคนในการกิน เพราะว่าอายกิน เฮ็ดคลิปกินนี่ก็ประมาณแค่คลิปเดียว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะคะทุกคน วันนี้จะทำคลิปไปเที่ยวตลาดให้ทุกคนดูเด้อ เจอกันที่โน่นค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ